ดอกใหญ่คักอีหลีเด้อจ้ะ ป๊าด คืองามแท้ อยากให้เป็นเห็ดหน้าแหล่เด้เนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าค่ะ แพรวพราวสาวอิสานกับหมกฮวกนะคะ พามาป่าเห็ดมื้อนี้ บรรยากาศฝนย้อยเม็ดค่ะพี่น้อง ทั้งฟ้ากับฮ้องเนาะ
ครับ
การอยากมาเก็บเห็ดนะคะ คันบ่ได้เก็บมันกะคิดฮอดแต่ดอกเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ
เห็ดหยังเนี่ย
เห็ดหน้าแหล่จ้ะ ก็มีหลายๆ คอมเมนต์เพิ่นก็ติชมเข้ามาเนาะจ้ะ มักคลิปเฮากะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ อันใดที่ว่าเฮาเฮ็ดยังบ่เก่ง เฮาเป็นนักเก็บเห็ดมือใหม่นะจ๊ะ กะซอยติชมได้จ้ะ เห็ดข่าจ้า ผู้ลางคนถามว่าเอาเห็ดข่าไป เอาไปเฮ็ดหยังกิน อันนี้ไปนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง เอาไปนึ่งแล้วก็แช่ฟรีซไปกิน มันก็กินได้โดนอยู่จ้า โอ้ เห็ดพานเนี่ย โอ้ ขาบักใหญ่เลย ป๊าด พุ้นนะจ้า เห็นบ่ เห็ดน้ำหมาก <laughs> อันนี้เห็ดข้าวแป้งจ้าพี่น้อง ดอกน้อยๆ แต่ว่าแข็งดี อันนี้เห็ดหน้างัวจ้าพี่น้อง ข้างในขาของเขาจะเป็นโกนๆ เนี่ย เห็นบ่
สวยนะ
แม่น สวย รุ่นนี้ขาคือสั้น เห็ดหน้าแหล่ ดอกหนึ่งจ้ะ พุ้นนะพี่น้อง โอ้ บ่มีคนมาเห็นเฮือใดเนาะ จนว่าดอกเฒ่าพุ้นนะ ป๊าดติโท โอ้ ขามันแหม พุ้นนะจ้ะ ตัวบักใหญ่ เห็ดอยากวายแน่แล้วเด้อพี่น้อง อาจจะดอกบ่งามปานใดจ้ะ เห็ดหาดจ้า
ไอ้เชียร์หรือคนเชียร์วะ
ดอกใหญ่อีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่นะ ดอกงามอยู่ โอ้โห อุ้ย ขาแข็งพร้อม จ้า เห็นใบไม้เพิ่งๆ จ้า พี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่คักเลยจ้า โอ้โห เบิ่งขาดอกนี่ดู ปวกจนจะกินไหมพี่น้อง พุ้นนะจ้ะ โอ้โห อย่ายกแฮงเด้อ พุ้นนะ ดอกบักใหญ่
เอาก่อน ดอกเดียว
โอ้โห พี่น้อง ดู ดอกใหญ่คักอีหลีเด้อจ้ะ โอ้ พุ้นน่ะ ต้นกอมันล้มจ้านี่ มันสิมักอยู่ใต้ต้นกอจังซี่ล่ะ ใส่ละขา <laughs> หาขาบ่พ้อพี่น้อง อยู่กับต้นไม้ อู้ย หัก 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 หักอีหลี เพีย นี่ไง ดอกมันใหญ่หลาย มันแหย่อยู่นำต้นไม้ นี่ก็เห็ดข่าอีกแล้ว เห็ดข่าขาอ้วน
ต้นเห็ดนี่ อันนี้เห็ดข่าบ่
เห็ดข่า มาเจอหมู่เห็ดข่า บักหลายเลยจ้ะ มันก็เห็ดข่านี่แหละ
เห็ดข่าก็แซ่บอยู่ดิ
แซ่บ เฮาเอาไปนึ่งใส่ อันนี้ก็เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อจ้ะ อยู่ข้างนี้ก็มีจ้ะ นี่พี่ ตรงไหน อยู่ข้างนี้ก็มีตัวนี้ พุ้นน่ะ
อยู่พี่ก็มีครับ เบิ่งหมู่นี่
ถ้าเบิ่งอันนี้สิเปิดนี่ให้เบิ่ง ป๊าด คืองามแท้
เห็ดข่าพี่น้อง
ปาด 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 อู้ อย่าให้เป็นเห็ดหน้าแหล่เด้เนาะ มีแมงอีหยังอยู่ในนี้เนาะ จิ้มก่อนพี่น้อง เห็นนะจ๊ะ เอฟซีว่าอันแพรวพราวคือบ่ตัดขาเห็ดให้นำแน่ เอาไว้เป็นเชื้อเทื่อหน้าว่าซั่น แพรวตัดอยู่จ้า ลางเทื่ออันสถานการณ์มันก็บ่เอื้ออำนวยเฮาเนาะ เฮาก็ได้เก็บมือเดียวแล้วก็ค่อยมานั่งตัดทีหลังอะนะจ้ะ
เห็ดข่าครับ
มันมานเห็ดข่า
อันนี้สองดอก
เห็ดข่าขายาวเนี่ยเป็นตาเอาอยู่เนี่ย พ่อเพิ่นบอกว่าแซ่บอยู่
นึ่งเป็นนึ่ง
บางคนเพิ่นก็บ่มักเพราะว่ามันหืน เพิ่นว่ามันหืนคือจั่งข่า แต่ว่าเฮากินแล้วก็แล้วแต่ผู้มักหั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดข่าอีกแล้ว ขาอวบๆ ถ้าเว้าเรื่องของเห็ดป่านี่แพรวมักสีของเห็ดหาดจ้ะ สีของเห็ดหาดของเขาสีแบบสวยงาม เป็นเอกลักษณ์เลย เบิ่งง่าย บางทีเห็ดชนิดอื่นนี่มันสีเดียวกัน สีขาวจั่งซี้ เฮาก็สงสัยอยู่เด้ว่าเป็นเห็ดอีหยังน้อจั่งซี้นะคะ เนี่ยเห็นบ่ ขาเขาแล้วก็ข้างในสวย ขาก็สวย แล้วก็บ่มีแมงกินเลยจ้ะ แต่เขาจะมียางออกมา พี่น้องมาเจอดงเห็ดข่าจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่มก เปิดเนี่ย โอ้โห เก็บเลย เก็บแล้วตัดขาพร้อม แม่ค้าอยู่ตลาดเพิ่นบอกว่า
ว่างเลย
ไอ้เนี่ยเห็ดข่าน่ะ ซื้อไปเฮ็ดผัดเห็ดข่าน้ำมันหอยว่าซั่นเพิ่นว่า เฮ็ดได้คือกันนี่ โอ้โห ยังมีอีกเพีย
ที่ก่อน
เพียเพียบเลยน่ะ พี่มกอย่าเหยียบด้วยนะ โอ้โห พุ้นน่ะ ป๊าด เอา บ่ได้เห็ดหน้าแหล่แต่ได้เห็ดข่า
ข่าดอกงามเด้
จ้า เห็ดข่าดอกงาม
ดอกขี้ลายเด้พี่น้อง
จ้า ได้เห็ดข่าก็ดีละจ้า
จะได้มีคน
เก็บซอยกัน งามอีหลีแล้ว
งามคักพี่น้อง งามคัก
เก็บ ยังบ่เบิดเด้เนี่ยพี่มก
โอ้ย อยู่ข้างหลัง
เต็ม เต็มเลย
กำลังแซ่บ
จ้า
โอ้โห
นี่จ้า โอ้ มีแต่ดอกงามๆ นี่นะจ้า ขาวงาม ใส่พี่มก ขาวเต็มเลยว่ะ ป๊าด เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน โอ้ ดอกใหญ่ หลาย
เห็ดข่า เอากระตะกร้ามา
เก็บมา นี่ตะกร้า เห็ดข่าล้วนๆเลย
ข่าสวยๆครับ
ถึงจะเป็นเห็ดข่าแต่ว่าเขาก็
ดอกงาม
มีความแซ่บในโตของเขาเองนั่นแหละค่ะ มันอยู่ที่ความมักของคนมากกว่าว่าจะมักกินเห็ดชนิดใดเนาะ เดี๋ยวแพรวจะพาไปเบิ่งข้างนั้น มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ เบาๆ ดอกหัก สีคือใบไม้เลยจ้า เห็ดอีหยังบุนี่เนี่ยนี่ โอ้ เห็ดนาแหละ เห็ดนาเขียว นาแหล่นาเขียวบ่นี่ มันทั้งแหล่ทั้งเขียว โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง ฟ้าแหม <laughs> บ่ไหวแล้วจ้าพุ่นน่ะ ฟ้าฮ้องแล้วก็มืดมาอีหลี แล้วเฮาจะเมือ ฮะ ไปเบิ่งเห็ดนำพี่หมกจ้า พี่น้องบ่ได้ยินดอก ไมค์มีตัวเดียวมื้อนี้ เอามาเพิ่นก็บ่ใส่ไมค์นะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง กะต่านี่มีแต่เห็ดกอจ้ะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดเห็ดข่าผัดน้ำมันหอยเนาะ มาแล้วฝนน่ะ
ฝนมาแล้ว ไป
ไป ไปเร็วๆ แล่นแล่น <laughs> ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ